สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตามเราไปชมสวนทุเรียนอายุ 6 ปีครับ
ตอนนี้เรายืนอยู่ท้ายสวนนะครับ ท้ายสวนก็จะมีทางสาธารณะล้อมรอบครับ
สวนทุเรียนสวนนี้นะครับ ปีนี้ทำรายได้ไปแล้ว 2 ล้านครับ โฉนดเนื้อที่ 4 ไร่ 3 งาน 82 ตารางวา พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยมากนะครับ แปลงนี้ ตามเราไปชมรายละเอียดนะครับ ติดตามครับ
มีศาลพระภูมิผู้ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในแปลงสวนแปลงนี้ด้วยนะครับ สาธุ ขออนุญาตถ่ายทำนะครับ นะฮะดูลำต้นครับ ลำต้นใหญ่ กิ่งก้านสาขาใหญ่นะครับ
ลำต้นสวยพร้อมที่จะทำผลผลิตได้ในปีหน้านะครับ ถูกครับ ห่างจากถนนลาดยางเพียง100 เมตรเท่านั้นนะครับ ที่แปลงนี้อยู่ย่านชุมชน น้ำไฟพร้อมครับ
นี่ฮะ117 ต้น ในพื้นที่ 5 ไร่ครับ พิกัดสวนทุเรียนแปลงนี้อยู่ใน อำเภอแกลงนะครับ จังหวัดระยอง มีระบบสปริงเกอร์พร้อม เดี๋ยวเราจะพาไปดู บ่อน้ำ ซึ่งเป็นบ่อน้ำอยู่ท้ายสวนสำหรับใช้ เข้าระบบสปริงเกอร์เพื่อที่จะรด สวนทุเรียนแปลงนี้ 117 ต้นนะครับ นี่คือร่องน้ำเขตรอยต่อ ร่องระบายน้ำนะครับ ท้ายสวนฮะ จะติดที่อีกแปลงหนึ่งซึ่งตอนนี้เขากำลังปรับปรุง สวนทุเรียนแปลงเก่าของเขาอยู่นะครับอยู่ ที่ข้างเคียงกัน ดูต้นทุเรียนอายุ6 ปี ต้นสมบูรณ์มากนะครับปีนี้ทำสวน เจ้าของตัดผลทุเรียนไปขายได้แล้วครับ ได้ราคานะครับปีนี้ นะ สวยมาก ลำต้นใหญ่มากครับท่านผู้ชมครับ เข้ามาดูโคนต้นนะฮะ เนี่ยใหญ่จริงๆ ติดสปริงเกอร์3 จุดครับ เพราะลำต้นใหญ่ มองตั้งแต่โคนต้นขึ้นไปบนยอดสิครับ ถอยออกมาดูลำใบครับ
ครับ ท่านกำลังชมรีวิวสวนทุเรียนหมอนทองอายุ 6 ปี 117 ต้นนะครับ
ดูครับ อันนี้เป็น ท้ายสวนนะครับเดินตรงไปก็จะเป็น บ่อน้ำ ในสวนแปลงนี้ครับ ดูใบงามมากนะครับใบเป็นมันเลยครับนะ กำลังพาท่านเดินตรงมาที่ บ่อน้ำนะฮะ บ่อน้ำที่ทางเจ้าของสวนเขา สูบน้ำจืดมาใส่แล้วก็ ใช้น้ำในบ่อน้ำนี้ สูบเข้าระบบสปริงเกอร์เพื่อที่จะนำน้ำจืดมารด ต้นทุเรียนทั้งสวน117ต้น ในพื้นที่5ไร่ครับนี่คือบ่อน้ำครับ ข้างหน้านู้นก็จะเป็น ระบบสูบน้ำนะฮะ ด้านหน้า แปลงติดกันก็จะเป็นสวนยางพารานะครับยางพาราเนี่ย จะแผนให้ดูพื้นที่117ต้นในพื้นที่5ไร่ครับ สวยมาก ไฟฟ้าที่ใช้สูบน้ำครับ มีเบรกเกอร์ control และถัดไปก็จะเป็นมอเตอร์น้ำ ลอยอยู่ใน บ่อน้ำนะครับ สูบขึ้นมาเข้าระบบสปริงเกอร์เพื่อที่จะ ลดเข้าไปที่สวน ทุกต้น นี่ครับ อันนี้เขตรอยต่อแล้วครับเขตรอยต่อเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเขาจะขุดลำรางน้ำเล็กๆนะฮะ เพื่อเป็นร่องระบายน้ำ นะครับ อีกฝั่งหนึ่งอยู่ขวามือก็จะเป็นของ อีกเจ้าหนึ่งนะครับ เจ้าหนึ่งก็ต้นทุเรียนก็โตแล้วครับ นี่ฮะ ซ้ายมือนี้จะเป็นแปลงที่ทางเจ้าของดินประกาศขาย เจ้าของที่ดินประกาศขายอยู่นะครับ กับสวย นะฮะ เดินเลาะ เขตแดนที่ดินนะครับ เรามาให้ท่านดู เดี๋ยวจะเดินนำชมไปถึงด้านหน้าแปลงนะครับ แปลงนี้สวยครับสวย เจ้าของที่ดิน ลงทุนไปเยอะกว่าจะดูแล ให้ต้นทุเรียนพันหมอนทอง117ต้นในแปลงนี้โตขึ้นมาได้เนี่ย ใช้ทุนในการดูแลมหาศาลนะครับ นะฮะ ที่สวยครับ เนี่ย ปีหน้าเนี่ย ได้ผลผลิตเต็มร้อยนะครับ
ท่านชมรีวิวสวนทุเรียนแปลงนี้ ถ้าท่านสนใจจะเป็นเจ้าของเนี่ย ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 097 2530 444 และที่หมายเลข 085 838 7717 ขายยกแปลงนะครับ 117 ต้น ปีหน้าทำผลผลิตได้เต็ม 100% นะครับ รายได้การันตีไม่ต่ำกว่า 2 ล้านบาทนะครับต่อปี ติดต่อสอบถามรายละเอียดแล้วก็ต่อรองราคากันกับเจ้าของที่ดินโดยตรงได้เลยครับ ที่หมายเลขที่ปรากฏอยู่ข้างหน้าจอครับ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม และกดแชร์ต่อให้ผู้ที่สนใจ ได้ติดตามชมด้วย ขอบคุณครับ